ไม่มีบุหรี่พันวอน
ทำไมยิ้มอะไร
เพราะนายยิ้มไง
โอ้โหเปลี่ยนไปจริงๆด้วยนะเว้ย <laughs> เฮ้ยรีบๆมาหาหน้าแล้วแล้วไม่มีเวลาแล้ว
ไม่มีเวลาอะไรไม่มีเงินมากกว่ามั้งอีกอย่างบุหรี่พันวอนมีที่ไหน
ฮะ ไอ้เวรนี่วอนซะละเฮ้ยจุ๊บปั๊บ หลบเหรอ
ก็ใช่อะดิ
ทำไม
ทำไมต้องยอม
ยิ่งหลบก็ยิ่งโดนนะเว้ย
จะต่อยก็เชิญไอ้โง่
อืมมันนี่ จะ เฮ้ย
อะไรทำไมยังไม่ออกมาอีกอะ
เออ
ทำอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยสิ ถ้าแน่จริงไปเจอข้างนอกไป ฮะ
จัดไป
<laughs> โอ้ให้ตายสิวะคิมฮีอูทำไมจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งต่อหน้าฉันด้วยทำไมจะต้องเป็นฉันด้วยทำไมต้องทำให้ฉันกลายเป็นฆาตกร
ฉันไม่ตายหรอกน่าไม่ต้องห่วง
อืม
อีกอย่าง
อืม
ต่อให้คนอย่างพวกแกถูกจับไปก็คงเป็นแค่คดีความผิดละหุโทษติดคุกอย่างมากก็แค่หกเดือน
อืม เฮ้ยอะไรของมันวะไอ้บ้านี่มันพูดอะไรของมันเนี่ยไอ้ชิบมันเจอเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเสื้อขาดไหม ไอ้เปรตเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ยไอ้ปล่อยนะเว้ยบอกให้ปล่อยไงเนี่ยเฮ้ยปล่อยสิเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
อืม
โอ้ยไอ้บ้าบังอาจบังอาจมาก เฮ้ยบังอาจเหลือเกินนะแกไอ้เว้ยเด้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยสิเว้ยจะมาจับทำไมล่ะเฮ้ยปล่อยสิ เฮ้ยบอกให้ปล่อยไง
โอ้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 
ไอ้ไอ้จักรจีไอ้จักรจีเฮ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไง
นี่
ไอ้เวรมันจักรจี้ฉันน่ะ แกโรคจิตหรือเปล่าวะ นี่อยากรู้จักรจี้ฉันทำไมฮะ
ฉันขอร้องนะวันนี้ช่วยกลับไปเฉยๆไม่ได้หรือไงแค่กลับไปน่ะฮะโอ้
เออ เออสมสมโดนแล้ว อืมเออ
ให้ตาย กล้าดียังไงเป็นแค่หมามากัดเจ้าของ
อืม
ฮะ
อืม
เรียนจบแล้วเลยไม่เห็นใครในสายตาเลยไงวะ
ฉันไม่ได้กัดใครสักหน่อยก็แค่ จักจี้นิดหน่อย
พูดบ้าอะไรวะไอ้เวรนี่
เออคือคือคือว่ามันพูดถูกแล้วแหละ
ว่าไงนะ
ก็คือว่าไอ้ไอ้เวรนี่ก็ก็คือฉันเออคือเออ
ตายสิไอ้โง่เอ้ย เข้ามานี่เลยไอ้เวร
เฮ้ย เออเออดีเฮ้ย เฮ้ยฆ่ามันเลย
มามา
เอาเลย บ้าเอ้ยจับมันมา
เฮ้ยนี่นะ
บักซบเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ เฮ้ยจับมันได้เว้ย นี่ เอาเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย
ทำอะไรวะหลับตาทำไม อยากโดนเหรอ
ฉัน ฉันฉันฆ่าแกแน่
หยุดแค่นี้เถอะนะ ถ้าฉันทำมากกว่านี้ แกคงจะฉี่รดกางเกงไปแล้วฮะใช่ไหม
เนี่ย โอ้ยเจ็บเว้ย
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ